อุ๊ยระวังลูก
แม่บอกให้ระวังที่พื้นมีของสกปรกตัวอะไรไม่รู้มาทำไว้
อุ๊ยระวังค่ะ
แล้วแม่ก็บอกลุงให้ระวัง ลุงเลยช่วยเตือนป้า
ขอบคุณครับ
พี่ระวังนะคะ
แล้วป้าก็ช่วยเตือนกันต่อ ให้ทุกคนระวัง แม่เคยบอกว่าเราเป็นคนไทยมีน้ำใจช่วยกันเตือนช่วยกันระวัง
พี่ระวังค่ะ
ตัวอะไรไม่รู้มาขี้ เหยียบได้ลำบาก
นั่นสิ เด็กวัดก็ไม่มาทำความสะอาด คนมาไหว้พระลำบาก
ใช่
แต่ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
ทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยคนที่คอยเตือนกัน คนที่คอยเป็นห่วง เป็นใยกัน คนที่คอยตำหนิกัน แต่เราขาดแค่คนเดียว คนที่ลุกขึ้นมาทำ บางทีการทำนอกเหนือหน้าที่ ก็อาจเป็นหนึ่งหน้าที่ของเราทุกคน
เขาเคยได้รับการช่วยเหลือจาก
ป้ายบริเวณหน้า
ชายชาวต่างชาตินำยางมะตอย
โดยกลุ่มนักดำน้ำจิตอาสา
มานานกว่า ห้า ปีแล้วนะคะเหตุผล
ลูกเปลี่ยนตัวเองวันนี้ทำดีต้องทำให้ได้ ต้องทำอย่างไร ต้องเหนื่อยแค่ไหนที่พ่อได้บอกเอาไว้ ลูกจะทำเพื่อพ่อตลอดไปจนวันสุดท้ายต่อไปนี้จะเป็นคนใหม่ และขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป